สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับ Yu & Ai Channel นะคะ แม่หวานได้พาเด็กๆนะคะ ไปเล่นสวนใกล้ๆบ้านนะคะ ซึ่งเป็นสวนที่เข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเล่นอะไรกันบ้างนะคะ ไปดูกันเลย Let's go ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่สวนแล้วนะคะ
แล้วฉันคิดว่าจะลงดูจัง
น้องหมาเห็นดูหน้าหนูเหรอ มองหน้าหนูเหรอ
ใช่ไม่ใช่ก็ดูจะ
เหรอ
แล้วแกก็ดู
ดูทำไมอ่ะ ดูคนน่ารักหรือเปล่า น้องหมาดูคนน่ารักเหรอ
น้องหมาน่ารักจัง
<laughs>
เห็นไหม
วันนี้เราจะมาเล่นอะไรกันคะ
มาเล่นสไลเดอร์
เล่นสไลเดอร์เหรอ
แม่มีที่บอกนั่นมันจะมีสไลเดอร์ใหญ่ด้วยมีสไลเดอร์เหมือนวงกลมใหญ่ด้วย
วงกลมใหญ่ด้วยเหรอ
วงกลมเล็กนี่
มือใหม่หัดขับ <laughs> มือใหม่หัดขับค่ะ ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ ขึ้นเขา <laughs> เหนื่อย
นี่ไง
ไปตามหานะคะ พี่ยูหายไปแล้ว พี่ยูหายไปไวมากเลย ขึ้นไปเล่นข้างบนแน่นอน บันไดอันสูงชันนี้ ยูจัง อ่ะอัตตะเห็นแล้วค่ะ เห็นยูเลยนะจังแล้ว กีตาร์ ตั้งแต่เริ่มเลยเหรอ โอเค気をつけて。ดูดีๆนะ <laughs>
こっち頑張るじゃん。
早いเร็วมาก 並んでねนี่คือสไลเดอร์ข้างล่างที่เราจะไปเล่นนะ ไม่รู้เราจะรอนานแค่ไหนเนี่ย
ไม่เยอะ
คนเยอะไหม
เยอะ
คนเยอะเลยอะ
แล้วอาตาอยากไปโชว์จระเข้ไดโนเสาร์อันนั้น
อ๋อข้างล่างไดโนเสาร์เหรอ
ทำตัวเองได้
ทำข้างๆดีกว่าใช่ไหมมัน
ใช่เมื่อกี้จะมาทำข้างๆค่ะ
อ๋อ
จะโชว์ให้หมดเลย
ปีนป่ายเนาะ
โชว์ให้หมดเลยนะ
โชว์ให้หมดเลยเหรอโอเค
โชว์ตรงนู้นด้วย
เดี๋ยวยุจังลงไปก่อนเดี๋ยวแม่วิดีโอให้นะ
โอเค
เดี๋ยวมาม่าจะลงตามไปวิดีโอลงไปด้วย
โอเคถ้าคุณแม่โอเคก็จะสไลด์ไปนะ
อืม
โมโม
บ๊ายบาย
โมโม โมโม โมโม
うん、いいよ。いってらっしゃい。
俺ね、もう階段より近い道見つけちゃったから。教えて。しない。
มาบ้างไหมよいしょ。ว้าวค่อนข้างไวมาก ไวมาก 早い。じゃあちょっと降りて。
これ落ちるよ、多分。
คนเยอะ
ハロー。
คนเขาฮัลโหลด้วยอ่ะ
で、毎日。
おー、すごいじゃん。痛かった痛かった。痛かった。ごめんごめん。痛かった。ちょっと興奮したな、今興奮したな。怖かったね。ちょっとすごかったね。
ตรงนี้ก็ได้ลูก
もうここまで
すごいじゃん。
うん。
キャッチする？今じゃあそろそろ愛ちゃん来るからさ。
เกสเกเตระวังหล่น โอ้ย โอ้ย ค่อยๆลงโอ้ย เย่
いいよ。
強いเกินไปแล้วโอ้โห <laughs> ไม่เจ็บเหรอ
ไม่เจ็บ
อืม
父さん聞いて、たまにここだよな。俺さ、ลงมาอีกแล้ว
อ๋อจบเลย พี่จันเจอเพื่อนที่โรงเรียน びっくりお友達だ。あーเย้ น้องไอหายไปไหน บาลานซ์ ประกันทรงตัว เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย เอ้ย อ๋อ เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ ว้ากลับมาได้ อู้ มาสโตะ เอ๊ เทกิตา
อยากไปดู
ตรงไหนไปดูน้องไอ้ก่อนไหมไปเรียกน้องไอ้มาก่อนถ้าจะไปเปลี่ยนที่เล่น อยู่กับห้องบนกับป๊าป๊าหรือเปล่า หืม
อยากให้ฉันคือจะตายเนี่ย
ไม่ได้ <laughs> จะเคไตรอเหรอ แล้วทำไมต้องให้คุณแม่เหนื่อยอ่ะ ขึ้นบันไดมันเยอะมากเลยนะดูสิบันไดเนี่ย บันไดมันเยอะมาก
งั้นไปด้วยกันแล้วก็
ก็ได้ไปด้วยกันก็ได้ เป็นยูทูบเบอร์เหรอแต่ไม่ชวนคุยเลยชวนฉันคุยหน่อยสิ เธอชวนฉันคุยหน่อย
ไปคุยย้ายคุณแม่ไปตรงนั้นเลย
ฮะ ให้คุณแม่ไปปีนป่ายด้วยเหรอ โอ้โห ได้อยู่หรอกแต่ว่า แม่ว่าน่าอาจจะถ่ายได้ไม่ดีไง เพราะว่าทางมันลำบาก เอาไปก่อนไปก่อน เดี๋ยวมาตามขึ้นไป โอ๊ย ค่อนข้างลำบาก โอ้ยดูดิดูคุณแม่ เฮ้ย เหนื่อย
ไปเลยเว้ย เดินอย่างนี้เลยก็ได้นะเดินกันนู้น
ข้างล่างอะเหรอ
ใช่ก็ได้
รองเท้าแม่จะหลุดอะดิถ้าเดินข้างล่างอะ ดูนางเดิน มันเป็นที่สำหรับเด็ก ที่ไม่เหมาะกับสำหรับผู้ใหญ่เท่าไหร่เลยค่ะ แม่เหนื่อย อะไร
ยังแมงมุม
ใยแมงมุมเหรอเราจะกำลังจะไปสบายดีได้
ไปข้างหลังเลยสิ
อะไรยัง เซแล้ว
ไม่กลัวไม่ต้องแกหรอก
พงซอนเย้
นี่จะเอาชีอามันก็คือเด็ก จะไปได้ตรงอื่นอ่ะ
ไอ้ เล่นอะไรไดโนเสาร์ ยืนซะด้วยนะ ระวังล้ม
สองคนได้ไหม ยืดก่อนยืดก่อนไม่เอา
เล่นด้วยกันดิมีหนึ่งอันอุ้ยดูเด็กคนนั้นเลยโยกใหญ่เลย น้องคนนึงข้างๆโยกใหญ่เลยเอา อาตมาเฮียสเก็ตเนะ พอยังเหนื่อยยัง ไปเปลี่ยนที่เล่นไป ไปสะกดไหมเล่นตรงนู้น
อยากชอบจักรยาน
ไปโซจักรยานเนาะ อาจารย์ไปไหม ไป let's go ไปเปลี่ยนที่เล่นกัน มีเพื่อนแอบดู
ไปตรงนู้นนะคะ
จากจักรยานหนูด้วย <laughs> เอาไปเลย let's go เราจะไปตรงไหนตรงนู้น
ทางนู้น
โน่น ดูจีเจนฉายได้นะ โอเคเอาไป
มันขึ้นลงขึ้นลง
นี่เดี๋ยวเดือนหน้าใบไม้ตรงนี้จะเป็นสีเหลืองหมดเลยนะคะก็จะกองอยู่ตรงนี้เยอะมากสวยมากนี่ ดอกซากุระเยอะมากช่วงซากุระก็จะมี ดอกซากุระหลายพันหลายสี
เดี๋ยวอีกนานมันจะมีต้นซากุระมานะคะ
ใช่เดี๋ยวมันจะมีต้นซากุระมาเนาะ
แม่ยูเต้นกลับได้ไหมป้าป้า
<laughs> กลับรถแบบนี้เหรอเดินหมุนกลับ เดินหมุนกลับใช่ไหม <laughs> ไปเลยค่ะป้ากับน้องไอไปเลย อย่าซิ่งนะ รู้ว่ารถมันแรงแต่อย่าซิ่งนะเดี๋ยวล้ม <laughs> ซิ่งเลยเหรอ เบรกเบรกด้วยนะเบรกด้วยนะ ถึงที่เล่นใหม่แล้วนะคะเดินห่างกัน ไม่นานเท่าไหร่ ไปแล้วอีจังกับไอจังวิ่งขึ้นไปแล้ว อ้าวรอดไหม จะรอดไหมนะ ตรงนี้
<laughs> ใครจะกางเกงขาดกันนะ <laughs> ไอ้จัง 聞いて。ほら、いいでしょ。อายเทคสอง <laughs> เทคสองฮะ大丈夫大丈夫。 <laughs> อะไรจะไม่ค่อยไหล全然来ない。全然来ない。あそこでいい？あそこかな。みんな早い。อ้าว反対反対。
売店で買ってるらしいよ。
ไอ้จัง反対よそれ。
でもなくても滑ってよね。
ไอ้จังขึ้นไปแล้ว
ว้าว
<laughs>
น้ำจะก่อยจ้ะ
いくよー。ไม่ค่อยไหล ใบไม้เริ่มเหลืองแล้วกำลังกลับบ้านค่ะ แม่น้ำใหญ่มากวิวสวย วิวอากาศดีมาก
ตรงนี้เหรอ
นั่น เอา
กินกับพ่อ
มามิเจ กลับบ้านกัน วันหลังมาเล่นกันใหม่
สนุกมาก
เออบอกดีวันหลังมาเล่นกันใหม่นะ
แม่หลังไปที่ไหนจะช่วยอีกรอบนะคะ
โอเค
มาดูค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามที่ช่อง Yu & Ai Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย